สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนขออนุญาตถือไมค์มาใกล้ปากเลยนะคะ เพราะว่า อยู่ติดถนนแล้วก็รถมันเสียงดังด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่นะคะอ่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ วันนี้นะคะหมอนจะมาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตให้นะคะ เพราะว่าเพิ่งได้โปรมาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะคะ ในเครือข่ายของ ais แล้วก็ truemove นะคะ สำหรับวันนี้นะแพ็กเกจ ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ มาแล้วใครที่ต้องการนะคะ ต้องการเน็ตแรงๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ยี่สิบ เมกะบิตใช้ทำงานใช้เรียนออนไลน์สบายมากเลยค่ะ นะ ของ ais ด้วยสัญญาณแรงนะคะ เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตในเครือข่ายของ ais นะคะ ราคาเพียงเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง นะคะ ราคารวมภาษีเรียบร้อยนะคะ สามร้อย บาท แล้วแพ็กเกจนี้เมื่อคุณสมัครแล้วคุณสามารถใช้ต่อเนื่องได้นาน หก เดือนนะคะ เป็นการต่ออายุให้อัตโนมัติ เพียงเติมเงินเข้าไปให้ครบตามจำนวน แล้วระบบมันก็จะหักให้อัตโนมัติเลยนะคะ สำหรับใครที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาในระบบของ ais นะคะ เราไปดูรหัสที่ใช้สมัครกันเลยค่ะ รหัสที่ใช้สมัครโปรเน็ต ยี่สิบ เมกะบิต ราคา สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองสี่ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาของเครือข่าย ais นะคะ มีแพ็กเกจนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นหมอนลงให้แล้วนะคะ แพ็กเกจ สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สิบ เมก สองร้อย บาท หมอนลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครที่ต้องการราคาที่มันถูกกว่านี้ก็เข้าไปดูไปชมได้นะคะ ต่อมาแพ็กเกจของเครือข่าย truemove นะคะ จริงๆแล้วหมอนก็ลงให้แล้วเหมือนกัน แต่ที่ลงให้ก็คือเป็นราคาที่ พร้อมโทรฟรีนะคะ แต่วันนี้จะลงเพิ่มเติมก็คือใครที่ไม่ได้เน้นโทรฟรีนะคะ ไม่ได้เน้นโทรทุกเครือข่าย ก็เอาเฉพาะอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะคะ สำหรับในเครือข่ายของ truemove นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ได้ Wi-Fi ของ truemove ฟรีนะคะ เน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิตนะคะ เพิ่มเติมจาก สอง เมกะบิตนะคะ เพิ่มมาเป็น สี่ เมกะบิต ในราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาก็รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แพ็กเกจนี้ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือนเลยนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจเน็ตความเร็ว สิบ เมกะบิตนะคะ ราคาเพียงเดือนละ สองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ แพ็กเกจนี้บอกได้เลยว่าขายดีมากๆค่ะ หมอนขายดีมากเลย สิบ เมก ราคา สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ได้ Wi-Fi ของ truemove ฟรี แต่ไม่มีโทรฟรีให้นะคะ จะโทรผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Messenger พวกนี้โทรฟรีอยู่แล้วนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดหกศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจ ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ truemove ก็มีนะคะ เน็ต ยี่สิบ เมกะบิตนะคะ ใครที่ต้องการนะคะ ราคาเพียงเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เน็ตความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต ราคา สามร้อย บาทต่อเดือนราคารวมภาษีนะคะ รหัสที่ใช้สมัครก็คือ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แล้วก็ทุกๆแพ็กเกจคุณต้องซื้อซิมใหม่หรือย้ายค่ายมา ซิมเก่า บางเบอร์อาจจะสมัครได้ บางเบอร์อาจจะสมัครไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองกดรหัสเข้าไปก่อน ถ้าสมมุติว่ามีข้อความเข้ามาแบบว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินให้ครบก่อน สมัครแพ็กเกจนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แสดงว่าคุณสามารถสมัครแพ็กเกจนั้นนะนั้นได้ แต่ถ้าข้อความขึ้นมานอกเหนือจากนี้ คุณไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้ โอเค ก็คือจบกัน คุณไปหาซื้อซิมใหม่อย่างเดียวเลย ซิมใหม่ก็ราคาไม่แพงนะคะ ห้าสิบ บาทเองเท่านั้นนะคะ ห้าสิบ บาท ซื้อแพ็กเกจ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น สองร้อย บาท ใช้ยาวๆเลยค่ะ นานตั้ง หก เดือนนะคะ แพ็กเกจเนี้ย ใครต้องการโทรนะคะ ของ truemove หลังจากที่คุณซื้อแพ็กเกจ อ่า อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณต้องการโทรด้วย คุณสามารถซื้อแพ็กเกจโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ห้าสิบ บาทโทรได้ทุกเครือข่ายนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาที ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันเนี่ย คุณจะโทรกี่ครั้งก็ได้ แต่ครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ โทรได้ทุกเครือข่ายเดือนละ ห้าสิบ บาท สำหรับคนที่เน้นโทรด้วยนะคะ รหัสนะคะ คนที่ต้องการโทรฟรีนะคะ รหัสที่ใช้สมัครนะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ อันนี้สำหรับแพ็กเกจคนที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ ais หรือของ truemove ถ้าคุณซื้อซิมใหม่ คุณได้เน็ตที่ราคาถูก อ่า อันนี้บอกได้เลย แต่ถ้าคุณซื้อซิม อ่า ถ้าคุณต้องการเน็ต อ่า ซิมเก่า คุณต้องยอมจ่ายในราคาที่แพงกว่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ หากมีอะไรเพิ่มเติม มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจอะไรเข้ามาใหม่ๆ ก็จะมาแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องหมอนทองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ